Ask The Docter นะครับ หรือเป็นแอปหรือเว็บไซต์เกี่ยวกับสุขภาพในแคนาดา ก็เคยประกาศรับ Shiba Inu เนี่ยมาในเรื่องของการชำระเงิน บอก กับสื่อมวลชนนะครับ แล้วก็บรรดาสาวกของชิบะว่า ไม่เป็นไร คราวนี้เขาจะเผาชิบะเอง ไม่ต้องเกรงใจ เขาจะเผาอย่างแน่นอน เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้ ทาง Ask The Docter Ask The Docter เป็น เว็บไซต์ในการบริการ ของ ประเทศแคนาดานะครับ เป็นการบริการเรื่องให้คำปรึกษาเกี่ยวกับสุขภาพต่างๆ ในประมาณต้นเดือนเนี่ยเขาได้รับ Shiba Inu นะครับ มาเป็นเครื่องมืออันหนึ่งในการชำระเงินผ่านเว็บไซต์ ซึ่งน่าจะเป็นการผ่านกระบวนการของ BitPay และเขารับนะครับ เขาคงเป็นวาฬตัวหนึ่ง คาดว่าเป็นวาฬ เขาบอกว่า มันไม่ไหวแล้ว นะ ประกาศเลยว่าไม่ไหว บอกว่าราคา Shiba Inu มันไม่มีการขยับเลย นะครับ เขาก็เลยพยายามที่จะผลักดันให้ราคาเนี่ยขยับอีกครั้ง โดยไม่ บอกกับทางสื่อมวลชนนะครับว่าเฮ้ย ตอนนี้เขาไม่ได้สนใจ Robinhood แล้วนะ ไม่ต้องรอการยอมรับนะครับ เพราะว่าข่าวอะไรก็ตามที่เคยออกจาก Robinhood ทั้งช่องผมและช่องอื่นเนี่ย ตอนนี้ยังไม่ได้ confirm ว่าจะมาจริงแต่แน่นอนหรือเปล่าในเดือนมกราคม แต่เขาบอกว่าเขาจะผลักดันแล้วแหละนะครับ เขาก็อยากให้ Robinhood รับด้วย แต่เขาไม่รอ นะครับ Ask The Docter เลยประกาศผ่าน Twitter นะครับ ซึ่งมีจำนวนผู้ติดตามประมาณ 55.7K เนี่ย โอ้บอกนะครับ ผ่าน การ Twitter ว่า เขาจะเผาจริงอะนะครับ แต่เงื่อนไขมันต้องอย่างนี้นะ เขากำหนดไว้2ข้อ นะครับ เงื่อนไขข้อแรกนะครับ เขาก็บอกกับผ่าน Twitter นะ ว่าไอ้ลายเซ็นต่างๆเนี่ย นะครับ ต้อง เอาออกมานะครับ โดยเจ้าของบัญชี Twitter Ask The Docter นะครับ คือว่า ลงนามนะครับ โดยเขาเนี่ยจะเป็นกระบอกเสียงให้ บอกยื่นมาเลยนะ ลายเซ็นตอนนี้มีทั้งหมด 549,180 ลายนะครับ ยื่นมาทางเขาเลย เขาจะยื่นผ่าน Twitter ของเขาไปที่ Robinhood เงื่อนไขที่2นะครับคือคนต้องทวิตซ้ำเนี่ย หรือรีทวิตนะครับทวิตซ้ำประมาณ 25,000 ครั้ง เขาถึงจะทำให้ นะเขาบอกประมาณนี้นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าเขาจะเผาเหรียญเองเลย นะเมื่อ ทุกคนทำตามเงื่อนไขของเขานะครับเขาจะเผาเหรียญเอง หมายความว่า เขาเนี่ย จะไม่รอนะครับส่วนกลางในวันที่26ที่เป็นคริสต์มาสปาร์ตี้ แล้วนะเขาบอกเขาจะเผาเองเผาสดๆเลย สดๆร้อนๆนะครับโดยเขาจะมีอีกบัญชีทิ้งไว้ นะครับแล้วเขาก็จะทำการเผาคือเอาเหรียญหย่อนในบัญชีแล้วอีกบัญชีหนึ่งเขาจะไม่ทำอะไรนะครับอันนี้คือการเผาของเขา ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเชื่อได้หรือไม่ได้ เอาแหละนะครับมันเป็นกระแสดราม่ากันนะครับเพื่อเร่ง Robinhood แล้วล่ะนะครับเพราะว่ามีข่าวมาแล้วเร็วๆนี้ว่าจะมีตอนเดือนมกราแต่ก็ยังไม่ได้ชัดเจน นะครับ แล้วทาง Ask The Docter ก็คงเป็นวาฬตัวหนึ่งที่ ผมว่าน่าจะคิดเหมือนพวกเราหลายคนนะครับที่เป็นแมงเม่าเป็นสาวกของชิบะ ว่าทนไม่ไหวแล้ว ราคามันไม่ขยับเลยนะครับ ขึ้นไปได้สูงสุดคือ36นะครับในช่วงนี้36 37แล้วก็ลงมา33 31 32อีกแล้ว นะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนทนไม่ไหว รวมถึง ตัวคุณเองด้วยแล้วตัวผมเองด้วย ทนไม่ไหวนะครับ ราคามันจะ อะไรขนาดนั้นนะครับคือมีการเทตัดขายตลอดเลย อย่างที่ข่าวเคยออกมาเรื่องของ Squid Game นะครับไอ้ ที่ไปลักพูเหรียญ ของตัวเองมานะครับเราก็เอาเงินเข้ามาใส่ในชิบะแล้วก็ทำการเทขายซึ่งผมคิดว่าน่าจะมีวาฬตัวอีกนะครับแต่มันไม่ดังเท่า Squid Game นั่นแหละคือหาแพะไม่ได้นะครับก็เลยบอกว่า Squid Game แล้วกัน ผมก็บอกประมาณนี้นะครับว่า อะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะครับทาง Ask The Docter เขาพยายามเร่งแล้วล่ะ ให้ราคามันขยับขึ้นมาบ้างนะครับอย่างน้อย ให้ราคามันขยับขึ้นมา 0.4 ตัว 75 ดอลลาร์ก็ดีไซส์อยู่ที่ประมาณนี้นะครับ ประมาณ 32 33 ถึง 75 เนี่ย นะให้ sideway อยู่ประมาณนี้ก็โอเคละแรงเหวี่ยงมันต้องมีบ้างนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ทะลุไป03ตัว02ตัวอย่างที่ทุกคนคาดนะครับว่า Ask The Docter จะทำได้หรือเปล่าแต่ผมเชื่อว่าขอให้อยู่เท่านี้นะครับพอ 0.75 กลับลงไปที่ 36 เอาขึ้นไป 0.75 ใหม่โอเคแล้วอย่างเงี้ยนะครับเราพอใจละนะไม่ได้พอใจขนาดที่จะขึ้นไปเร็วขนาดนั้นนะครับเราก็ต้องดูตาม กระแสกันอีกที เอาแหละนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากท่านผู้ชมนะครับที่จะติดตามด้วยกันว่า Ask The Docter นะครับจะเป็นอีกหนึ่งกระแสที่จะสามารถเร่งราคาชิบะให้ไซด์เวย์ได้ขอบในกว้างขึ้นได้หรือเปล่า ถ้าทำได้นะครับกด 1 ถ้าทำไม่ได้ก็กด 2 นะครับ ไซด์เวย์ในขอบที่กว้างขึ้นอย่างเช่น 3.6 นะครับเราก็ขึ้นไป 0.55 นะครับ 0.4 ตัว 55 หรือ 75 บ้างทำได้ไหมนะครับ ก็ต้องดูกันนะเขาบอกไม่รอ Robinhood แล้วแต่ยังไงมันก็ต้องรอ Robinhood แหละครับเพราะว่า กระดาน เทรดเนี่ยมันถูกที่สุดนะครับแล้ววานเนี่ยเขาก็เอาเงินเนี่ยไปไว้ใน wallet ต่างๆพักเอาไว้นะครับ ฉะนั้น ถ้าจะเทรดให้ถูกมันก็ต้องค่าธรรมเนียมถูกด้วย นะครับ ผมก็บอกประมาณนี้แหละนะครับแล้วก็อยากให้ท่านผู้ชมทุกคนติดตามช่องของเราด้วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตาม เรามีทั้งหมด หลายช่องทางนะครับแต่ช่องทางที่สำคัญที่สุดคือ LINE กลุ่ม LINE กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community สามารถเข้ามาได้เลย นะครับ ทักมาที่เพจแล้วผมจะส่งลิงก์กับ QR Code ให้แล้วเรามีกลุ่มชิบะด้วยนะ สำหรับวันนี้นะครับเราขอโฆษณาขั้น ตอนท้ายสัก1เหรียญนะครับคือSQADToken นะครับมีจำนวนแค่หลัก10ล้านเหรียญเท่านั้น ราคาเริ่มต้น 0.3 ดอลลาร์นะครับและราคามันจะไปไกลมากๆ 200 300 400 500 ดอลลาร์ไปได้แน่นอนนะครับเพราะเหรียญมันมีจำนวนน้อย คนที่ผลิตมาแล้วจะมีการเผาเหรียญทุก 7% นะครับเราเป็นเหรียญของทหารเขาก็เอาเงินที่เผาเนี่ย นะครับบริจาค 77% เนี่ยให้กับ ทหารผ่านศึกในประเทศอังกฤษ นะครับ ก็ลองเข้าไปซื้อกันได้นะครับซื้อน้อยๆซื้อน้อยๆก่อน แล้วพอราคาเริ่มเร่งเมื่อไหร่เราค่อยเอาเงินเข้าไป ว่ากันอีกทีนะครับจะซื้อที่ไหนไปที่เพจแล้วผมจะส่ง ลิงก์ไปให้ สำหรับวันนี้ผมหวังว่า Shiba Inu จะ go to the moon ไปด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin the Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ